พ่อบ้านแจกทิปในวันนี้นะครับเราจะพูดถึงเทคนิคการทอดไก่ยังไงให้กรอบนานนะครับมีอยู่สองข้อนะครับคืออย่างแรกก็คือการไล่ความชื้นออกจากไก่ให้หมดนะครับการไล่ความชื้นนะครับจะต้องใช้ระยะเวลานานนะครับอย่างที่สองก็คือต้องใช้ความร้อนสูงในการทอดไก่ตอนสุดท้ายเพื่อให้ไก่กรอบนะครับเพราะฉะนั้นการใช้น้ำมันในการทอดไก่ให้กรอบนานนะครับจะต้องใช้น้ำมันที่มีคุณภาพดีแล้วน้ำมันอะไรนะครับที่เข้าข่ายที่ผมพูดมาข้างต้นนะครับ นี่ครับผมใช้น้ำมันพืชตราเกสรนะครับนี่ขวดนี้เลยนะครับเพราะว่าน้ำมันพืชตราเกสรนะครับทนความร้อนได้สูงถึงสองร้อยยี่สิบองศาเซลเซียส ทอดกรอบนานไม่อมน้ำมันด้วยครับ แล้วผมจะบอกให้นะครับว่าวิธีสังเกตน้ำมันที่ดีนะครับก็คือน้ำมันที่มีสีอ่อนใสนะครับเพราะว่าเขาผลิตจากน้ำมันพืชที่มีคุณภาพดีนะครับใช้ทอดอาหารได้นานน้ำมันก็ไม่ดำเร็วด้วยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับน้ำมันพืชตราเกสรนะครับเวลาทอดนะครับ จะไม่มีกลิ่นน้ำมันรบกวนกลิ่นอาหารเลยครับแล้วก็จะชูกลิ่นธรรมชาติของอาหารโอ้โหน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นครับ มีวิตามินอ ีสูงทำให้น้ำมันเนี่ยไม่มีกลิ่นหืนครับมีโอเมก้าสามหกเก้าปราศจากไขมันทรานแล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยครับแล้วก็ยังใช้ได้ทั้งทอดและผัดเลยนะครับ และนี่ผลงานที่ผมได้มานะครับนี่โอ้โหสีเหลืองสวยน่ารับประทานมากๆเลยนะครับนี่ออกมาแล้ว โอ้โห เรียบร้อย ชิมเลยแล้วกัน โอ้โหกรอบมากๆไม่อยากเชื่อนะว่าจบทริปแล้วนะครับแหมไม่อยากให้จบเลยนะฮะกำลังอร่อยเลย เอางี้ ถ้าใครอยากจะให้มอสทำอะไรนะครับก็ส่งข้อความมาได้เลยนะครับว่าอยากให้ทำอะไรทริปหน้าเจอกันนะครับตอนนี้ขอไปกินไก่กรอบก่อนนะครับมันกรอบจริงๆอืม